สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องชัชกีต้าร์ TrucksThailand ครับคลิปนี้ผมอยู่ที่คาแคร์ของทีมงานสมหวังExpressนะครับ อยู่ด้านหลังตลาดไทยนะฮะ ก็ที่นี่เขาก็บริการล้างรถด้วยเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม ฮีโน่คันนี้นะครับ เป็นของทีมงานสมหวังExpressคันนี้เป็น หัวแคปนะครับคันนี้และแล้วก็ได้ต่อกระบะจากอู่ช่างยุทธหนองโพมานะครับก็ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปได้ดูของแต่งนะครับมาดู เครื่องยนต์กันก่อนนะครับ นี่ อันนี้ก็ เห็นเขาบอกว่าเพิ่งไปเปลี่ยน โข่งด้านหลังโข่งไอเสียนะครับ อ่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นโข่งโข่งที่มันใหญ่กว่านี้นะ เขาไปเปลี่ยนเป็นให้มันให้มันเล็กลงนะครับ อ่าเป็นเทอร์โบของ โฮเซตนะครับผมนี่ คันนี้ก็เป็นสีเขียวมิ้นท์กากเพชรนะครับแล้วก็ ชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มมาแล้วนะครับทีมงานสมหวังExpressนะฮะ ก็เดี๋ยวพา มาดูบนหมวกนะครับ เดี๋ยวไล่มาจากด้านหัวก่อน ด้านหัวก็เขาจะติดไฟ เป็นไฟน่าจะเป็นไฟของ ญี่ปุ่นเลยนะครับ ของทีมงานสมหวังExpressเนี่ยเขาก็จะเน้น ของยุ่นๆครับของแท้นะครับแล้วก็มีสติกเกอร์สมหวังExpressทุกคัน นะครับมาดูกันชน กันชนก็เป็นกันชนยื่นชุบนะครับ ก็ จะยื่น ยื่นออกมาไกล พอสมควร นะครับกว้างกว่าปกติที่อู่ช่างยุทธเขาทำนะครับก็จะ โดยปกติก็จะไม่ยื่นขนาดนี้แต่ว่าเขาน่าจะสั่งให้มัน ยื่นออกมาไกลนะครับ แล้วก็ชุดแต่งก็เน้นไปโทนแบบโครเมียมนะครับคันนี้ ไปตรวจสภาพเรียบร้อยนะครับรอ รอป้ายทะเบียนนะครับยังไม่ได้ป้ายนะครับ นะครับคันนี้ก็ เป็นหัวนอกมาเลยนะคันนี้นะ แต่ว่าเขาเดิมทีอ่ะกระจกมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ เขาก็ได้อู่ก็ได้เปลี่ยน ให้เป็นสไตล์ของ เซแปนก็จะได้กลิ่นไออารมณ์ของทางญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับมีบันไดด้วยนะบันไดก็เป็นของญี่ปุ่น นะครับ ก็จะมีสลักเปิดออกมานะฮะ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องโอ้โห สุดยอด นี่มาดูคาน อันนี้ก็ชุบนะ แชสซีก็พ่นสีแดง เป็นสีแดงนะครับแต่ว่าไม่ไม่ได้ใส่กากนะเป็นสีเป็นสีแดงมุก นะครับ นี่ครับบาง บางโคนเลด นะครับ อ๋อเลี่ยมแชสซีนี่ด้วย อ่า ตรงตรงคาน นะครับเรียบเป็นลายเกล็ดปลานะครับ แล้วก็ล้อเนี่ยก็เป็นกระทะมีเนียมยางก็ใช้บิดตนอีโคเปียนะครับ ขอบ ขอบ สิบเก้าจุดห้า นะครับเป็นยางเบอร์ สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ นะครับ คันนี้กระบะนะครับก็ต่อมาจากอู่ช่างยุทธหนองโพ นะครับแต่ว่าตัวคันสองเนี่ยเขา เขาไปยัดมาเนี่ยครับก็ทางที่สมหวังอ่ะเขาทำเองนะครับเขามีอู่แถวจันทบุรีนะครับ เขาจะทำ ช่วงล่างเองเกือบแทบเกือบทุกคันนะฮะ เกือบทุกคันเลย นะครับ เนี่ยกระบะก็เลี่ยมเลสสไตล์ของอู่ช่างยุทธนะครับก็จะมีประตูก็จะเปิดได้นะครับ ตรงด้านข้างนี่คันคันสอง อันนี้ก็จะเป็นไฟไฟนมของญี่ปุ่น นะอันนี้ก็จะเป็นท่อน้ำ ระบายน้ำลงมา ก็ดีนะมาระบายความร้อนให้ ให้กับล้อคานสองด้วย นะครับ นี่ครับดูท่อโอ้โหเท่เลย นี่ครับสติกเกอร์ แล้วก็ของแต่งเล็กๆน้อยๆจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะ ไอ้นี่นะเก็บแทบทุกจุดเลยนะครับ ของทีมงานสมหวังนะ นี่ครับก็เป็นชุดหม้อหม้อลม ฮีโน่บอดี้นะครับแบตเตอรี่ใหญ่เลย ก็มีลังเครื่องมือ ราวกันมอไซค์ก็จะ ความ กว้างเนี่ยประมาณสี่นิ้วนะครับ สี่นิ้วแล้วก็ท่อก็สี่นิ้วยาวเลยนะ แล้วก็ น่าจะเปลี่ยนตรงนี้ใหม่ มาใส่ปลายเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมหกเหลี่ยม โอ้โห เท่เท่เลย ปลายหกเหลี่ยม นี่ครับ สติกเกอร์เนี่ยก็เก็บทุกทุกจุดนะ เนี่ยดูขนาดเล็กๆน้อยๆเนาะ อือหือ สวยมาก ครอบดุม โอ้โหอันนี้ทำเป็น สามเหลี่ยมโลโก้เบนซ์นะครับดุมใหญ่เลยนะ สุดขอบเลยสุดขอบเลย เวลาวิ่งนี่จะโดดเด่นนะครับ มันก็จะสะท้อนแสงเนาะ นี่ครับดูช่วงล่าง ก็จะมีการโค้งโช้คนะครับ แบบโค้ง แล้วก็มีรางเครื่องมือ รางเครื่องมือใหญ่ๆเลยนะอันนี้นะ ใส่ของได้เยอะนะครับก็จะใส่พวกเชือกพวก อุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นนะครับอันนี้ไฟ ไฟเขาติดเยอะเหมือนกันนะ ติดรอบคันเลยนะครับ นี่สติกเกอร์ อ่านไม่ออก <laughs> ไม่รู้ว่าเขียนว่ายังไงบ้างนะฮะ สวยมากเลย อ่ะมาดูฝั่งท่านท้ายนะครับ Truck Shop อ่า นี่ครับเป็นสีเขียวมิ้นท์กากเพชรช่ำๆนะครับ เนี่ยชุดท้ายก็ ไฟโคอิโตะนะ ไฟโคอิโตะ ทับทิม นะครับทับทิมก็สองชั้น เป็นทับทิมเล็กนะครับ อันนี้ก็ของโคอิโตะเหมือนกัน นะแล้วก็มีไฟนี้ด้วย โอ้โหไฟ จะติดเยอะไปไหนครับ <laughs> สุดจริงสุดจริง น่าจะต่อใส่ไฟเบรกนะครับเขาน่าจะต่อใส่ไฟเบรกแหละ เนี่ยประมาณนี้ นี่ครับที่ขาดไม่ได้ก็ไม่เคยขัดจะให้ตลอดนะครับโอ้ช่างยุทธหนองโพนะฮะ คันนี้ก็ชุดแต่งเต็มเต็ม เราแค่ป้ายทะเบียนก็จะได้ออกลั่นนะครับ เออนี่ก็จะมีไฟถอย นี่ เก็บทุกจุดจริงๆอ่ามาดูฝั่งซ้ายกันครับ ฝั่งซ้าย อ๋อ ยังมีรังเครื่องมือเล็กอีกนะนี่ โอ้โห สุดจริง ยางบังฝุ่นครับผม บังฝุ่นน่าจะแปดสิบเซน นะครับใหญ่อยู่นะ นี่ครับชุดท้าย โหแล้วเครื่องมือรอบคัน ชอบไปตัวนี้มากเลย มันใหญ่สมกับตัวรถมาก ใช้ขนาดเนี่ยขนาดสี่นิ้ว นะครับเท่ากันกับ เอส เจ็ดร้อย คันนี้เลย ขนาดสี่นิ้ว สวย หล่อๆไปเลยครับผม อันนี้ก็เป็น เขาจะบรรทุกผักผลไม้ก็ต้องทำให้มันเปิดได้นะครับ นี่ครับ เปิดออกมาอย่างนี้เลย เวลาลงผักนะครับ ลงผักขึ้นผัก นะฮะรายละเอียดก็ประมาณนี้ นี่ครับคันนี้ก็ต่อมาจากอู่พยุทธนะครับ สวยมากแต่ละคัน จัดหนักจัดเต็ม นี่ ถังน้ำมันนะครับก็น่าจะประมาณ สามร้อยลิตรอ่า สามร้อยลิตร ตรงนี้ก็เก็บทุกจุดจริงนี่สติกเกอร์ นิปปอนเจแปน โอ้โหไฟร้อนเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เพิ่งดับ น่าจะเป็นหลอดไอ หลอดไส้ นะครับ ร้อนร้อนอยู่นะนะ กันโคลงคันสองครับผมนี่ คันสองก็มีกันโคลงนะฮะ บอกได้เลยว่าทีมงานนี้เขาแต่งรถได้สุดจริงสุดนะ แต่งรถได้สวยได้สุดนะครับ นี่ครับมาดูช่วงล่างที่เขาเซตไว้นะครับ ด้านหน้าก็มีกันโคลงอีกกันโคลงทั้งหมดก็สามอัน ก็จะมีคานหนึ่งคานสอง แล้วก็ท้ายเลย ทุกจุดเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็ สะอาด นะครับก็มี หม้อน้ำมีเนียมนะครับท่ออินเตอร์มีเนียม นะครับ รวมๆแล้วก็สวยงามมากๆนะครับนี่ <laughs> โอ้โห มีถังดับเพลิงด้วย สุดจัดนี่ดูถังดับเพลิงเขา โอ้โห นี่ครับกลิ่นไอรถแบบ ยุ่นๆ ของทีมงานสมหวังExpress นะครับ ก็สำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู อีกหลายๆคันเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้สวัสดีครับ